อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
สายใต้ใหม่ค่ะ เราจะไปใต้ค่ะ
พี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมครับ แบบที่เคยพบเจอกับเกี่ยวกับผู้โดยสารเนี่ยครับ
ไม่เราไม่เราไม่เราไม่มีอะไรกับเขาเขาก็ไม่ใช่ป่ะเราบริการปกติเขาก็ไม่มาอะไรกับเราแล้วใช่ป่ะเนี่ยเราไปพูดจาไม่ดีกับเขาเราก็ต้องมีบ้างใช่ป่ะเมื่อถ้าเกิดเขาเขาใช้บริการเขาต้องเจอบริการดีๆใช่ป่ะใครก็อยากเจอบริการดีๆเจอบริการดีเขาต้องหลีกเป็นเรื่องธรรมดาพี่
ขอบคุณครับที่ให้ข้อมูลครับผม
ขออนุญาตถามสอบถามพี่เนาะคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมชื่ออะไรนะชื่อ
ไม่เป็นไรจะถามเถอะ
ไม่เป็นไรครับ
ให้ผมจะ
ไม่ไม่ไม่ต้องสอบถามชื่อก็ได้ครับ
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่านะครับ ก็ที่นี่นะครับ มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรครับมี ถือว่าเป็นแหล่งเช่าพระเครื่องที่
ไอ้นี่ไง
เปิดกว้างให้กับคน
ใช่
ที่ชอบรัก
FC สายใต้ไง
อ๋อ
ตอนนี้ FC สายใต้
SC สายใต้ครับ ครับ แล้วก็
พระเครื่องแหละ
เราจากทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับจะมารวมอยู่ตรงนี้ก็ว่าได้ไหมครับ
ใช่มันก็เวียนเวียนกันมาเรื่อยๆอ่ะ
อันนี้จะแบบว่ามีแบบว่าเจ้าขาประจำอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ขาประจำก็มี
นี่เขาเขานัดเขานัดทุกวันทุกวันพุธ
จันทร์
จันทร์
จันทร์พุธ
จันทร์พุธ
ศุกร์เสาร์
จันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับ แล้วก็ผมก็มาจากสารพัดช่างเชียงใหม่นะครับ มา
เอาเชียงใหม่ก็มีเนี่ยศูนย์พระเยอะแยะเลย
ผมไม่ได้มีความชำนาญเรื่องแบบพระก็ก็ก็เข้าใจบ้างแต่ว่า
ไอ้เนี่ยอะไรวะ ตลาดที่ประเนศอะ
ก็ไม่ได้
เขามาอบรมที่กรุงเทพ
อ่า
ครับ
เกี่ยวกับธุรกิจศูนย์บ่มเพาะอะค่ะ
อ๋อ
จับฉลากได้นี่
ใช่ครับผม
แต่ให้เรายังงงอยู่มันมีเที่ยวมีทัวร์มาลง
เอาว่า ครับ
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ปกติมันจะไม่มี
อ่าครับ เอ่อพระพระพระเครื่องที่แบบว่า เป็นที่นิยมเนี่ยก็คือ
ก็มีตอนนี้ดัง ๆ ก็มีเป็นพวกหลวงพ่อหลิว
เป็นหลิวจากที่ไหนครับ
นะฮะ หลวงพ่อหลิวนครปฐมนะครับอ่าตอนนี้ที่แรงที่สุดก็หลวงพ่อหลิวหลวงทวดพวกอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเหรียญหรือว่าเป็นองค์
เป็นโนงครับก็เป็นเนื้ออย่างนี้จะเป็นลูกเต่านะ
อ๋อลูกเต่าอย่างนี้นะครับ
นะ ตอนนี้ก็รักแรงที่สุดก็คือ
ครับ
ปู่ทวดพวกเนี้ยพวกพ่อหลิวปู่ทวด
อ๋อ
แล้วก็ก็หลายเกจิอยู่นะเนี่ย
อันนี้ก็คือเคยปล่อย
สายกลางสายกลางไม่ค่อยมี
เคยปล่อยแบบว่าสูงสุดราคาแบบสูง
ก็เป็นหมื่นนะครับ
อันนี้ต้องดูจากอะไร
อืม
ก็มันแล้วแต่รุ่นนะมันมีสุขใจรุ่นสุขใจก็หมื่นกว่าบาทเนื้อเงินก็ประมาณอยู่ประมาณสองหมื่นสามหมื่น
ขึ้นอยู่กับเกจิที่ว่าปลุกเสกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ามันก็แล้วแต่วงการเขาเล่นกันนะ
ครับ
ครับ
แล้วแต่วงการเขาเล่นกันพระพวกนี้เขาเรียกว่าภาษากล
ครับผม
พระตามมาตรฐานสากลนะ
อ๋อ
แล้วเราจะมีวิธีการแบบว่าศึกษาเรียนรู้ได้ไงว่าเอ่ออันนี้จริงนะ อันนี้เก่านะอะไรเงี้ยเราจะดูเนื้อยังไง
ก็ดูจากพศครับว่าเขาสร้าง
อ๋อ
ปีอะไร
ครับ
พศอะไรที่เขาเล่น
ครับ
ว่าดูเนื้อหาดูอะไรมันก็ดูได้หลายอย่าง
ครับ
อันนี้เคยแบบว่ามีไหมแบบก๊อปอะไรประมาณเนี้ย
ก็มีครับโดนเจ๊มาก็มีอะไรก็มี
อ๋อฮะ
นั่นแหละครับเราจะมีวิธีการดู
มันอยู่ที่คนชอบ ก็เขาจะมีตำหนิของเขาครับแต่ละองค์
ครับอืม
เขาจะมีจุดบล็อกตายของเขาอะไรของเขาเราก็ดูตามบล็อกตาย
ครับ
อ๋อ
ดูอะไรตามที่เขานิยมเล่นกัน
ครับ
ก็คือบล็อกเขาสร้างมายังไงเราก็ต้องศึกษาด้วย
แต่ต้องระดับแบบว่าถือว่าขั้นเซียนพระอย่างนี้ใช่ไหมถึง
ก็ไม่จำเป็นนะมันอยู่ที่คนศึกษา
ครับ
ฮะถ้าเราศึกษาว่าบล็อกเขาออกมายังไง ดูตำหนิยังไงฮะแล้วเนื้ออะไรเราก็ต้องดูได้ครับพวกนี้ถ้าใจรักจะเล่นแล้วมันต้องดู
อ๋อต้องขั้นตอนแรกก็คือเราต้องมีใจรักก่อนใช่ไหมครับก็ต้อง
อ่าใช่
อันนี้พี่นี่แบบว่าใช้เวลาแบบนี้นานไหมครับแบบว่ากี่ปีนะครับ
ผมเล่นมาประมาณสามสิบปีแล้ว
โอ้คือแสดงว่าอยู่ในสายเลือดก็ว่าได้
ครับ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ก็ห้องก็อยู่ในห้อง
อ๋อ